ครับสวัสดีครับผม Art Imagine นะครับพบกันอีกแล้วหลังจากห่างหายไปนานนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา สอนวิธีการ เอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเลยก็จะมี อันนี้น้ำมันเบรกนะครับผมใช้ของ Shell สี่ นะครับ แล้วก็ไซลิงนะครับสำหรับดูดน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็ ประแจแหวนเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดถ้าใครไม่มีประแจแหวนก็ใช้ ครีมก็ได้นะครับ เอ่อตัวนี้เป็นประแจเบอร์เบอร์เจ็ดนะครับเอาไว้ขัน เอ่อ น็อตฝาปิดปั๊มเบรกนะครับ แต่ถ้าใครใช้ใครไม่ได้เปลี่ยนน็อตแต่งก็มันจะเป็นใช้ไขควงขันนะครับ แล้วก็ ครีมปากแหลม แล้วที่สำคัญเลยจะเป็น วาล์ววาล์วพร้อมสายยางนะครับเอาไว้เสียบกับ จุกไล่ลมนะครับอันนี้หาซื้อได้ใน Shopee Lazada มีขายเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ร้านไว้ให้นะครับว่าซื้อมาจากร้านไหนเนาะมันเป็นวาล์วทางเดียวก็คือน้ำมันมันจะไหลไหลออกได้แต่มันจะไหลกลับไม่ได้นะครับประมาณนั้น นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกเลยเราจะ ดึงจุกตรงนี้ออกเป็นจุกยางนะครับจุกยางอุด อุด น็อตไล่ลมนะครับอ่า เป็นจุกยางแล้วก็เราจะใช้ สายยางวาล์วตรงนี้เสียบเข้าไป มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ เนี่ยลูกศรชี้ลงล่างนะ ก็คือ จะหมายถึงน้ำมันมันจะไหลลงตามลูกศรนะครับ เดี๋ยวจะใช้ประแจแหวนนะครับใส่เข้าไปก่อน นะมันจะได้สะดวกแล้วก็ สายยางเสียบตามไปนะครับ ประมาณนี้ อ่าให้แน่นๆหน่อย อ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝา ปั๊มฝาปิดปั๊มกันนะครับ ก็เอาฝาออกเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นปิด พลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีซีลยางอีกหนึ่งชั้นนะครับ คือขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้อง กำเบรกให้ลึกที่สุดนะครับ กำเบรกแบบนี้ค้างไว้ ถ้ามีสองคนก็ช่วยกันทำจะจะสะดวกสะดวกกว่านะครับ กำเบรกค้างไว้เลยแล้วก็ จากนั้นเราก็จะมา ไขประแจ ดันไปฝั่งนู้น ดันไปฝั่งนู้นนะครับอ่า ไปตั้งกล้องไว้ตรงนี้ จากนั้นเดี๋ยว พอขันปุ๊บเนี่ย น้ำมันมันก็จะไหลออกมานะครับ น้ำมันมันก็จะไหลออกมาตามสายยาง แต่ต้องหมั่นสังเกต ปั๊มปั๊มข้างหน้าปั๊มบนด้วยว่าน้ำมันมันจะ หมดหรือยังถ้าหมดถ้าใกล้หมดแล้วเราต้องเติมนะครับ อย่าให้มันหมด อย่าให้มันหมดเกลี้ยงปั๊มนะครับ ต้องคอยเติมเรื่อยๆ เราจะ เราจะดูจนกว่า เอ่อน้ำมันมันจะใสนะครับถ้าน้ำมันเก่ามันก็จะขุ่นสีเหลืองเนาะ อ่าพอเราเติมน้ำมันใหม่ปุ๊บมันไล่มันก็จะไล่น้ำมันเก่าออก เราก็จะดูจนกว่าน้ำมันใหม่มันจะไหลออกมาตามท่อยางนะครับ โอเคประมาณนี้ น้ำมันมันก็จะไหลลงขวดนะครับ มันจะ มันจะไม่มีทางไหลกลับคืนนะครับ แล้วก็มาดูปั๊มบนว่ามันยุบหมดหรือยัง ค่อยๆบีบไปนะครับ แล้วก็จะ ปิดล็อกวาล์วไว้นะครับล็อกวาล์วตรงนี้นะครับ ขันพอตึงมือพอนะครับ แล้วก็เราจะ มาเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับเติมน้ำมันใหม่เข้าไป เติมให้ถึงมันจะมีขีดบอกอยู่ ถึงนี้นะครับถึงขีด เห็นไหมอ่าประมาณนี้ นะครับ ก็จะเติมน้ำมันใหม่เข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับระวังมัน หก โดนชุดสีนะครับ ประมาณนี้ โอเคเติมถึงแค่ขีดนี้พอนะครับอย่าเติมเยอะ มันจะล้นนะครับ เห็นกันไหมเอ่ยอ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะใส่ซีลยางกลับเข้าไปนะครับ พลาสติกตรงนี้ นะครับ ชุดหลังเราก็ ปลดสายยางออกได้เลยนะครับปลดสายยางออกได้เลย แล้วก็เดี๋ยว ต้องใช้ น้ำล้างตรงจุดนี้ทันทีนะครับป้องกันน้ำมันเบรกกัดสีนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเบรกมัน กัดสีปั๊มเบรกนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับไล่อากาศไล่ฟองอากาศออกจากปั๊มเบรกนะครับ โดยมีอุปกรณ์ เป็นวาล์วเอ่ย เป็นวาล์วทางเดียวนะครับอันนี้หาซื้อได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิป ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ